สวัสดีครับวันนี้ฟิงว่างกับมีแฟงว่างก็เลยจะลองเพลงให้ฟังครับแต่ไม่พอจะเนื้อไม่ได้ด้วยแต่ก็อยากร้องให้ฟังกี่เหตุผลอะไรมากมายที่ทำให้เรามีควรรักกันแต่ว่าฉันเองมีสนใจขอฟังตัวเองเท่นั้นมันอยากจะรักเธอ แม้ต้องเจอเรื่องราวอะไรก็ตามแต่หัวใจยังสั่งยังยืนยันอาจไม่เห็นทึงเดินเข้าไปเข้าไปข้างในจิตใจของเธอแต่ว่าฉันเองไม่ท้อใจ ขอทุ่มเทไปนั้นไม่อยากจะรักใครแม้ว่าเธอไม่มองกลับมาก็ตามจะขอพยายามด้วยชีวิตจะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจว่าฉันรักเธอเท่าไร่หมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไปจะทำให้เธอได้ ดูแลได้เข้าใจทุกสิ่งทุกความหมายในคำ่บรักจากฉันคนนี้ ต่างเพียงในที่เราเข้าใจและมีอะไรข้างในเหมือนกันอาจจะยากเย็นแต่สักวันฝันคงเป็นจริงใช่ไหมสิทธิ์อาจเป็นของเธอหัวใจเธอเลือกทางที่เธอมั่นใจส่วนฉันจะรอไปอยู่อย่างนี้ จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจว่าฉันรักเธอเท่าไรหมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไปจะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจทุกสิ่งทุกความหมายในคำวุ่รักจากฉันคนนี้จบแล้ว พอป่ะไปละบ๊ายบายฝันดีครับ